สวัสดีค่ะ มาพบกับยุพา easyMom กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือจะมากินให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่านี่คือของโปรดของยุพา easyMom นะคะ ที่มาอยู่เยอรมันนะคะ ชอบมากค่ะทุกคน แต่เผอิญวันนี้เนาะไปได้นี่มาด้วยโมจินะคะ ของเรามีชาเขียวมีเอ่อมะพร้าวนิดนึงนะคะ เป็นโรยมะพร้าว แล้วก็นี่เลยนะคะ รูปหัวใจขนมช็อกไม่ใช่ช็อกโกแลตสิ เป็นสตรอเบอรี่ไส้นะคะ ที่โรยหน้าเอาไว้ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นโรยเอ่อเขาเรียกอะไรอะ มะนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพุดดิ้งนะคะ ไส้ครีมพุดดิ้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นราสเบอร์รี่กับข้าวนะคะ สีแดงๆนี่ นี่เลย อันนี้จะมีวิปปิ้งวิป วิปปิ้งครีมอยู่ข้างในค่ะเขาคนน้อยเขาก็จะเรียก Schneeball นะคะ ก็จะมีตอนเอ่อหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าถ้าได้ทุกหน้าหนาวนี่คือจะไม่พลาดเลยนะคะที่ฉันจะชอบไปซื้อมากินมาก แต่ไม่ได้กินทุกวันนะคะ แล้วอันนี้ก็คือโดนัท ลูกกลมของเราไส้สตรอเบอรี่นะคะ นี่เลยเดี๋ยวจะมากินให้ดูคือชอบจริงๆนะคะ ทุกคนชอบมากๆ ก็เลยถ้าใครมาเยอรมันนะคะ มาแวะไปที่ร้านโนบิสนะคะ เพราะว่าของเขาอร่อยจริง เพราะว่าร้านอื่นดิฉันก็ชิมมาเยอะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความอร่อยของแต่ละปากแต่ละคนเนาะ แต่ว่าดิฉันก็ชอบชิมเนาะ เป็นคนชอบกินอยู่ขนมหวานน่ะนะคะ นี่เลยเดี๋ยวมากินกันเลยนะคะ ว่าอะไรจะอร่อยขนาดไหน นี่เลยเรามากินเอชเนบาลกันเลยนะคะ หรือว่า ถ้าพูดถ้าแปลภาษาตรงๆก็คือเอ่อ ลูกบอลหิมะนะคะ <laughs> นี่เลย ถ้าดิฉันพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่ว่าเป็นวิปปิ้งครีมข้างใน เพราะดิฉันคิดว่าคงจะใช่วิปปิ้งวิปปิ้งครีมที่เอ่อเหมือนเมืองไทยใช่ไหมคะ แต่ที่เยอรมันที่ ยุโรปเขาก็จะเรียก Sahne นะคะ ไส้จะหอม ละมุนปากจริงๆเลยทุกคน แป้งข้างนอกนี่ก็จะนิ่ม กินคนเดียวคงไม่เป็นไรเนาะ อร่อยทุกคน คนที่อยู่เยอรมันอยู่ยุโรปนะเขาคงจะได้กิน เขาก็คงจะติดใจเหมือนตัวดิฉันเป็นบางคนนะคะ ชอบตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยหวานมาก อันนี้เรามาลอง โมจิ นิ่มมาก อันนี้สดๆเลยทุกคน ไม่ใช่ที่อยู่ในแพ็คในกล่องนะคะ ไปได้มาสดๆเลย แต่มีเอวิปปิ้งครีมติดมาด้วย นิ่มมาก โอ้ยแทบจะละลายในปากแล้วมั้ง เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ว่าเขามีไส้ไหม อ๋อ มีไส้ด้วย โอ้ นี่เลยทั้งลูกเลย หอมชาเขียว ติดคอไหม <laughs> หอมชาเขียวมากทุกคนหอมมาก ไม่ใช่หวาน นิ่มละมุนในปากเลยอ่ะ อืม ขออีกลูกดิ อันนี้สีเหลืองอ่อนดีกว่าเนาะ อันนี้สีขาว คนดูดิ โอ้ย อืม มะม่วง รสชาติมะม่วง เห็นสีก็ อดใจไม่ได้เนาะ ทั้งสีปากสีเสื้อสีขนม <laughs> มาในโทนสีเดียวกันเลยนะคะทุกคน เข้าปากได้ไหมเนี่ย ข้างบนนี้เขาก็จะมีเจลลี่นะคะ แต่ร้านนี้บอกเลยร้านบางบิด ทำขนมไม่ค่อยหวานมาก แล้วรสชาติ อร่อยสุดสำหรับตัวดิฉันนะคะ เมื่อก่อน ที่ยังไม่ลดน้ำหนัก ซื้อทุกวันทุกอาทิตย์จนพ่อบ้าน เธออยากตายเพราะน้ำตาลเหรอ ก็เลย ลด แต่อันเนี้ยนานๆกินครั้งหนึ่ง แต่อันเนี้ยอยากให้ทุกคนรู้ว่า อยู่ที่เยอรมันกินอะไรแบบไหนนะคะ ขนมมีอะไรบ้างที่ชอบกิน อันเนี้ยที่เป็นขนมที่สดที่เขาทำอ่ะนะคะ ก็คือชอบ อันนี้ ไส้พุดดิ้ง ไส้ครีมนั่นเองนะคะ ไส้เต็มๆเน้นๆ โอ้ อื้อหือ แต่อันเนี้ยกลิ่น กลิ่นข้างใน จะอ่อนกว่านี้ แต่อันกลิ่นอันวานิลาเนี้ย จะเข้มกว่าดูทุกคนเห็นไหม ทุกคนถ้ากินกับคาปูชิโน่ร้อนๆนะ ทุกคนดูปากเลยนะ <laughs> กินไม่เผื่อชาวบ้าน สุดยอด แต่เนี้ยจะหวานกว่าเพื่อน ขนมปังไส้พุดดิ้งเนี่ยนะคะจะหวานกว่าเพื่อน แล้วถ้าดิฉันกลับเมืองไทย ถ้าเห็นร้านเบเกอรี่ที่เมืองไทยเมื่อก่อนที่ไปกินนะคะ ส่วนมากก็คือจะหวานมาก แต่ก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ไม่รู้เป็นไรนะคะ คือที่เนี่ยจะชอบกินแบบเนี้ยมากเลย พ่อบ้านมาเห็นนะคะ ที่รักเหลือไว้ให้ฉันกินบ้างนะ <laughs> กลัวกลัวตัวที่ฉันกินหมดนะคะ พ่อบ้านก็ชอบเหมือนกันนะคะ ของหวาน เอามาดูรูปหัวใจกัน หัวใจหักซะแล้วนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ตัวแป้ง จะใกล้เคียงกับ โดนัทสเปนนะคะ แต่อาจจะแข็งกว่านิดนึง แต่ไส้เป็นไส้สตรอเบอรี่ หอม ความมัน แล้วก็ตัดกับรสชาติออกเปรี้ยวนิดๆของสตรอเบอรี่ แล้วกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่ อื้อหือ อันนี้ต้องคู่กับน้ำชานะคะทุกคน บอกเลยว่าโคตรอร่อย ใครดูคลิปนี้นะคะ บอกว่าหืม easyMom ไม่กลัวน้ำตาลเหรอคะ <laughs> ทุกคนไม่ได้ทุกวันนะคะ เมื่อก่อนนะบอกว่าทุกวัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ทุกวัน แต่ที่ซื้อมากินวันนี้ก็คือ อยากให้ทุกคนรู้ว่าที่เยอรมันน่ะมันมีของกินอร่อยอยู่นะคะ ไม่ใช่มีกินแต่ผักแต่ผลไม้ อันนี้ก็คือชีวิตจริงๆที่วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่เมืองไทยถ้าใครอยากมาที่มาที่เยอรมันแล้วมาหาซื้อขนมอยากกินขนมหวานของเขาก็คือ พวกนี้เลยอร่อย ราคาไม่แพงนะคะ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ อันเนี้ยจะ เจ็ดสิบกว่าบาทบ้านเราชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกหนึ่งก็ เออเหมือนกัน เจ็ดสิบเหมือนกันต่อลูกนะคะ ทุกคนต่อต่อลูก อันเนี้ย อันนี้ก็ชิ้นหนึ่งก็เกือบเกือบเจ็ดสิบ แต่เนี้ย อันนี้ไปซื้อมาสามลูก หก เจ็ดสิบบาทสามลูกนะคะ อันนี้ก็เจ็ดสิบต่อชิ้นนะคะ เจ็ดสิบบาทต่อชิ้น อันนี้ก็เหมือนกัน เขาจะขายอยู่ในราคานี้แหละค่ะ บางทีถ้าเขาลดก็ลดอยู่ แต่อันเนี้ยไปซื้อมาสามสี่ลูกนะคะ โมจิเนี่ย สามสี่ลูกเนี่ย เดี๋ยวก่อนคิดก่อน เอ่อ เจ็ดโอเค เรามาต่อกันนะคะด้วยนี่ โอ้ ไส้ทะลัก โรลของไส้ มะนาวนะคะ เขาจะหอมมะนาวมาก ขอแบ่งครึ่งดีกว่าเนาะทุกคน เพราะดิฉันไม่ได้กินโชว์แบบเออคนที่เขาชำนาญฝีมือ แต่อันนี้มากินให้ดูว่า ขนมที่ชอบมีอะไรบ้างนะคะ อืม หอม หอมมะนาว มาถึงชิ้น เออขนมอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือโดนัทกลมนั่นเอง ไส้สตรอเบอรี่ หอมมาก อืม เดี๋ยวนี้ต้องเหลือไว้ให้พ่อบ้าน แล้วนี่ที่แกเห็นนะคะ อยากกินมาก อันนี้ไส้จะหวานนิดนึง หวานกว่าอันอื่นๆเลยแหละอะพูดกันว่าหวานกว่าโดนัทเนี่ยนะคะ จะหวานกว่าอันอื่นๆ แล้วเขาก็จะมีน้ำตาลเคลือบด้วยนะคะร่วงๆนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ย น้ำตาล แล้วดูตัวแป้งของเขา ฟูจนเป็นรูพรุนไปหมดเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ขอมาแนะนำอ่ะเอ่อขนมหวานที่ตัวดิฉันชอบให้ดูกันนะคะ แล้วก็กินให้ดู แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าคลิปวิดีโอใหม่ๆกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องยุพา easyMom นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ